อิสานบ้านดงบังครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา บ่ายสามโมงตรงเลยพี่น้อง <coughs> ตั้งก็ได้ออกไป ทำธุรกิจ ทำธุระภายนอกสวน กลับมาบัดนี้ เออกลับมาสวน กลับมาสวนตอนนี้ผมมีเอ่อ หมองจอดรถแล้ว เอ่อ ชาวบ้าน เฮาได้มา เอ่อสงสัย ขึ้นไปหาอ่า เห็ดหาหน่อไม้ก็เลยจอดรถไว้ นี่ละพี่น้องเออ เอ่อในโฮมเถียงนี่ละเออกลับเอาเป็นหยังเออเออ วันนี้กลับมาก็เลยรถมอเตอร์ไซค์ เออเจ้าของสวนก็เลยต้องไปจอดอยู่ข้างนอกพี่เออ <laughs> ก็เป็นหยัง ก็สงสัยไปไปหา ไปหาอ่าอยู่หากินหา เห็ดเพราะว่าช่วงนี้เห็ด ตะไคร้กำลังออก เดี๋ยวเสร็จเสร็จอ่าธุระแล้วกันสิ แล้วว่าไปเก็บเห็ดถือกันหาหน่อไม้ อืม แล้วตอนนี้ก็ รอเบิ่ง พี่น้องใจเฮาว่า ไปเก็บเห็ด ไปหาหน่อไม้ อาจะได้ลงมาหลายบ่เพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงบ่ายแล้ว ธรรมดาก็ เพิ่นก็สิไปหาหน่อไม้ช่วงเช้าๆเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงบ่าย เอ่อใกล้สิค่ำแล้วจังซี่นะ ก็เลยว่าเอ๊ะ คือจังไปย่ำบ่ายๆค่ำๆซั่นนี่ว่า อืม อยู่ในสวนนี่แหละ เพิ่งกลับมาออกไปข้างนอกเพิ่งกลับมาก็เลยไม่เห็นรถเพิ่น ชาวบ้านเพิ่นจอดไว้ เอ่อขึ้นไปหา เอ่ออยู่หากินเทิงภูเขานี่ละ เพราะว่าก็ จอดรถไว้หน้าสวนก็ ย่างผ่านสวนนี่ล่ะขึ้นไป หาเอ่อหาเห็ดหาหน่อไม้ เทิงภูเพราะว่าสวนนี่มันติดภูเขาล่ะพี่น้อง อืม เพิ่นก็ย่างมานี่ล่ะ เอ่อชาวบ้าน เอ่อไทเฮานี่ล่ะใกล้ๆนี่ล่ะ เพิ่นก็เป็น หม่องหาอยู่หากินเนาะเอาตามวิถีชาวบ้านเฮา ผ่านสวนมานี่ล่ะก็บ่เป็นหยัง อืม ประชาชนก็คือรั้วบ้าน อ่าเพิ่นก็ซอยดูแลเฮาไปมีหยังเพิ่นก็มาบอก อยู่ในสวน สงสัยขึ้นไป ก็น่าจะขึ้นไปประมาณบ่าย บ่ายโมงประมาณนี้ล่ะ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ลงมาเสียอันนี้บ่ายสามโมงละ เดี๋ยวเบิ่งว่า เพิ่นสิได้หยังมาแหน่ จังซี่นะ อ่า ก็น่าสิได้ได้พอได้กินอยู่ดอกหน่อไม้ช่วงนี้ก็กำลังจะออกเกิดหลายหน่อไม้ ช่วงนี้กำลังเกิด เห็ดตะไคร้ก็กำลังสิเกิด หลาย อ่า อ่าก็คง เพิ่นไปหาหน่อไม้หาเห็ดก็คงจะบ่น่า บ่ทันได้ค่ำดอกก็ต้องลงมา เพราะว่ารถเพิ่นก็จอดอยู่นี่ก็ต้องผ่านมาทางนี้ล่ะ อ่า ก็ค่อยเบิ่งพี่น้องเฮาว่า ลงมาแล้ว ได้อิหยัง เออมาฝากเจ้าของสวนแหน่ <laughs> เออ ก็ไปจักหน่อยก็สิกลับลงมาดอกเออว่าไปก็น่าจะไป หลายชั่วโมงแล้ว เออคงจะหาหน่อไม้อยู่แถวนี้ละมั้งหาหน่อไม้หาเห็ดหรือจะขึ้นไปสูงไปหาเบิ่งเห็ด หาเบิ่งเห็ดก็ต้องขึ้นไปสูงในอย่างน้อยเพราะว่าตามๆตอนนี้ก็เห็ดก็ยังบ่ทันได้ออก อืม ประมาณ อยู่นี่ก็สามสี่คนนี่ละ พากันมาแต่ว่ามื้อเช้านี่ก็ลงไป หลายคนแล้ว จอดรถในห่มอย่างนี้มีสถานที่จอดรถให้พร้อมเรียบร้อย ก็มาจอดอยู่นี่ ขึ้นไปก็ อ่ามาจอดรถก็ฝากรถแน่ อ่าช่วยเหลือกันไปชาวบ้านเฮา เพราะว่ามันมีทางขึ้นมาทางฝั่งนี้ทางเพิ่นขึ้นภูเพิ่นก็สิมา ทางสวนมันนี่ล่ะเพราะว่าสวนมันนี่ อ่าเพิ่นก็ เหลือทางไว้ให้เที่ยวว่าซั่นเถาะ ทางไว้ให้เที่ยวก็เลย เที่ยวขึ้นมาทางนี้ อันนี้ก็ขับรถขึ้นมามันขับรถขึ้นมาถึง อ่าสวนหน้าสวนนี่ก็เลยจะต้องจอดรถไว้ อยู่หน้าสวนแล้วก็ย่างขึ้นไปเพราะว่าสวนติดภูพอดีติดภูเขาหมองหาอยู่หากินพอดี จอดรถไปนี่ ยามลงมาก็ใกล้ เออ ช่วยเหลือกันไป ช่วงนี้ก็ฝนบ่ตกลงมาประมาณ สามสี่มื้อแล้วแดดดี ตอนนี้แดด เอ่อ ฟ้าโปร่งดี ใสดี หลังจากที่ว่า อ่าตกอ่าฟ้าครึ้มมาติดต่อกันมาฝนตกพรำๆมาประมาณ อาทิตย์กว่าๆหรือประมาณจักสิบมื้อนี่ละ เอ่อบ่เห็นแดดเลยก็ เพิ่งมามีแดดอยู่ประมาณ เอ่อสามสี่มื้อนี่ละ ต้นหมากรากไม้ก็ต้นไม้ก็ต้นบักสีดาก็พอได้รับแสงแดดก็ ยอดก็เดิน ดีอ่ากำลังงามหน่วยก็กำลังใหญ่ขึ้นมาก็สิได้ไล่ห่อกันต่อไป รอบนี้ก็สิห่ออีก เดี๋ยวรอแอบเบิ่งพี่น้องเฮาไปหาเก็บหน่อไม้ไปหาหน่อไม้กับหาเห็ดมาสิได้บ่ อ่าได้อยากได้กินบ่ อ้าวลงมาแล้วพี่น้อง <laughs> ไปหาเห็ดได้แกงนึงนี่ละเออหาด่วนๆนะท่านอยากกินแกงเห็ดเอาเอาเห็ดละโงกก็มี เห็ด เห็ดหลายอย่าง ผสมผสานอยู่นี่ปะปนกันไป เออเห็ดละโงกเห็ดเห็นเห็ดละโงกดอกนึงนี่ <laughs> เห็ดละโงกใหญ่ เออเห็ดกำลังออกเห็ดกำลังออก อืม เห็ดเห็ดเห็ดหลายอย่างเห็ดซัมปะปีเพิ่นเอิ้น เห็ดซัมปะปี แกงแกงคือบ่เอาหน่อไม้ไปแกงใส่น้ำเนาะนี่คือแกงแต่เห็ดแกงแต่เห็ดมันค่อยแซ่บว่าซั่น อยากกินแกงเห็ดบ่อยากกินแกงหน่อไม้เปิดแล้วแกงหน่อไม้ มื้อรุ่นค่อยกินแกงหน่อไม้พุ่นนะ เอ่อ ลงมาคนเดียว ตอนนี้เหลืออีกสาม ยังพอลงสงสัยจะมืด ยังสิลงมา ไปไกล ท่าทาง ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปนี้ ไปแล้วครับ